สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำโทนเนอร์นะคะ โทนเนอร์ลิเดียออกใหม่ออกใหม่ล่าสุดนะคะ ของแบรนด์ลิเดียนะคะ เป็นโทนเนอร์มะเขือเทศนะคะ มอยเจอไรเซอร์นะคะ ตัวนี้ปริมาณสุทธินะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มาดูวิธีการใช้กันเลยนะคะ นี่นะคะ ใช้สำลีนะคะ นี่ หยดโทนเนอร์นะคะ แล้วก็วิธีเช็ดทำความสะอาดนะคะ ให้เช็ดจากคางขึ้นไปนะคะ บริเวณคางนะคะ นี่นะคะ อันนี้แม่ค้าเป็นสิวนะคะ แต่ว่า ใช้นาดีไม่กี่วันเดี๋ยวรอยแผลสิวนี้ก็จะหายนะคะ เช็ดแบบนี้นะคะ เช็ดทวน รูขุมขนขึ้นไปแบบนี้นะคะ อันนี้จะช่วยเรื่องสิวนะคะ ช่วยเรื่องสิว เรื่องความมันบนใบหน้านะคะ แล้วก็ช่วยชำระสิ่งสกปรก มลภาวะนะคะ นะคะ เช็ดแบบนี้นะคะ เช็ดแล้วก็หน้าใสเงา ถ้าเกิดว่าบางคนนะคะ ต้องอันนี้นะคะ เห็นไหมคะ ขนาดเราอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ หน้าก็ยังสกปรกนะคะ นี่ขนาดอาบน้ำแล้วนะคะ นี่นะคะ หน้าเราไม่ได้สะอาดนะคะ ใช้อีกแบบนะคะ บางคนถ้าต้องการความชุ่มชื่น ต้องการให้ความชุ่มชื่นมากกว่านี้นะคะ ก็ใช้สำลีบางๆแบบนี้นะคะ ใช้สำลี บางๆ แล้วก็เราก็ เทโทนเนอร์ลงไปนะคะ เทลงไปให้หนาๆเลยนะคะ ให้ฉ่ำฉ่ำน้ำแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็นี่นะคะ ฉ่ำน้ำแบบนี้ แล้วเราก็เอามาปะแปะนี้นะคะ แปะไว้แบบนี้นะคะ แปะไว้แบบนี้ได้นะคะ อันนี้ต้องการความชุ่มชื่นนะคะ แปะซับแบบนี้ไว้ซับซับไปทั้งหน้าแบบนี้นะคะ ทิ้งไว้สักห้าหรือว่าสิบนาทีนะคะ อันนี้นะคะ ดีมากเลยค่ะ ขอบอก เป็นตัวใหม่ล่าสุดของแบรนด์ลิเดียนะคะ โทนเนอร์มะเขือเทศฝากไว้ด้วยนะคะ ขวดละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็รับสมัครตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะ เปิดบิลที่ สิบ ขวดเท่านั้นค่ะ สำหรับคืนนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ